การแข่งขันอะไร ที่ทำให้มิตรภาพระหว่างฉันกับพวกเขา มันพังทลายลงน่ะหรอ นั่นน่ะ มันก็คือ
งานแข่งขันดนตรีครั้งที่สามสิบสองงั้นเหรอ อืม เราไปแข่งกันไหม งานนี้มีจัดขึ้นแค่ปีละครั้งเองนะ แถมผู้ชนะน่ะก็จะได้ร่วมงานกับค่ายเพลง แล้วก็ได้เงินรางวัลด้วย สำหรับเงินรางวัลน่ะ ฉันให้พวกนายเลย ฉันไม่เอาหรอก เพราะสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ คือได้ทำงานกับค่ายเพลงนี้ มันจะเป็นใบเบิกทางที่ดีให้เราเลย ว่าไง ไปกันไหม ก็น่าสนใจดีนะ
อืม ไปแข่งก็ไม่เสียหายนะ อ่า แล้วเมดี้ล่ะ ว่าไง อืม ฉันขอคิดก่อนนะ
อืม
หืม
นี่ ทำได้อยู่แล้วน่า
ความจริงแล้ว ฉันไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นกีตาร์ต่อหน้าคนเยอะๆสักเท่าไหร่ คือมันรู้สึกประหม่า แล้วก็วิตกกังวลเอามากๆ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น
เธอทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองหน่อย มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ไปแข่งด้วยกันเถอะ อีกอย่างก็ถือว่าช่วยสองคนนั้นด้วยนะ
อืม และเพราะอยากจะช่วยคลีนกับเดีย ที่ตอนนี้ทางบ้านกำลังมีปัญหาด้านการเงิน ฉันก็เลยตัดสินใจตกลงไปในที่สุด และในการแข่งรอบแรกก็เหมือนว่าโชคจะเข้าข้าง การแข่งนั้นมีการเปลี่ยนกฎให้รอบแรกถูกคัดเลือกด้วยการส่งคลิปเข้าไปแทน ส่วนในรอบตัดสินจะเป็นการขึ้นแสดง ซึ่งคลิปของพวกเราที่ส่งเข้าไปก็ดันเข้ารอบกัน แถมวงของเราก็ดันกลายมาเป็นตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้ เพราะในรอบคัดเลือกวงของเราได้คะแนนสูงสุดจากกรรมการไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ความคาดหวังของทุกคนในรอบตัดสินนั้นเริ่มสูงขึ้น ทำให้ก่อนการแข่งขันในครั้งนั้น เกิดการปรับเปลี่ยนการเล่นก่อนการขึ้นแสดงเกิดขึ้น
เมดี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะ
ใช่ ต่อให้ตื่นเต้นหรือว่ากลัวมากแค่ไหนน่ะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ฉันตั้งความหวังไว้ที่เธอเลยนะ อืม จะพยายามนะ จะไม่ทำผิดพลาดแน่นอน อืม เอาล่ะ เราไปกันเถอะ ใกล้จะถึงเวลาแสดงของวงเราแล้ว ไปกัน อืม และการขึ้นแสดงในเวทีการแข่งขัน ที่ถือเป็นเวทีแรกของพวกเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของฉัน ที่ส่งผลต่อการแข่งขัน และมิตรภาพระหว่างเรา
โอ้เล่นได้แย่ชะมัดปลอมชะมัดเลย
ใช่ ฉันเล่นผิดพลาด
นี่ล้อเมโลดี้นี่ล้อวงฟินิกซ์
ผิดกับรูปแบบที่ได้วางไว้
โอ้เล่นได้แย่ชะมัดปลอมชะมัดเลยนี่ล้อเมโลดี้
มีฝีมือแค่นี้เองเหรอปลอมชะมัดเลยออกไปออกไป
นี่ล้อวงฟินิกซ์
ออกไป มีฝี
จากปฏิกิริยาของคนที่มาดูเรา มันทำให้ฉันกลายเป็นตื่นตกใจกับเวทีนี้ จนทำอะไรไม่ถูกมากขึ้น จากกลัวอยู่แล้ว ก็กลายเป็นกลัวหนักกว่าเดิม และท้ายที่สุดในการแข่งตอนนั้น วงของพวกเราก็ต้องพ่ายแพ้ไป เดียกับคริน พวกเขาหัวเสียแล้วก็โกรธฉันมากๆ เขาเริ่มต่อว่าฉันอย่างหนัก ซึ่งฉันในตอนนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่งเงียบอยู่แบบนั้น โดยไม่กล้าพูดอะไร เพราะว่ามันยังทั้งตกใจกลัวกับเรื่องเมื่อกี้ และอีกอย่าง เรื่องนี้ฉันก็ผิดจริง ส่วนเซนในตอนนั้นก็คงจะโกรธไม่ต่างกัน ถึงจะไม่ได้ต่อว่าฉันต่อหน้าก็ตาม แต่การที่เขาเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่ยอมพูดอะไรกับฉัน และสุดท้ายก็เดินหนีกันไป มันก็พอจะชัดเจนแล้ว ว่าเขานั้นก็คงจะโกรธ และอาจจะต่อว่าฉันอยู่ในใจไม่ต่างกัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่มากๆ ฉันนั้นทั้งรู้สึกแย่ต่อตัวเอง แล้วก็ต่อพวกเขา ในตอนนั้นฉันอยากจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไง เดียกับครินที่เห็นแบบนั้น ก็ขอให้ฉันรับผิดชอบโดยการออกจากวงไป และเพราะแบบนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจออกจากวงไปในที่สุด หลังออกจากวงของพวกเขาไป เรื่องมันก็ยังไม่จบ เพราะมีกระแสเรื่องของฉันในโลกโซเชียล ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ฉันถูกต่อว่าอีกครั้ง โดนคำพูดแย่ๆ คอมเมนต์ทำร้ายจิตใจ จากคนที่ฉันไม่รู้จักสาดเสียใส่ ซึ่งมันก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่กว่าเดิม มันทำให้ฉันยิ่งจิตตก เครียด และเศร้าหนักกว่าเก่า มันแย่จนในตอนนั้น ฉันไม่กล้าไปโรงเรียน
เมดี้สายแล้วนะลูก ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เอ่อ เอ่อ วันนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เลยจะขอหยุดนะคะ
ฮะ เป็นยังไงลูก ทานยาหรือยัง เอ๊ะ แล้วนี่ทำไมอยู่มืดขนาดนี้ล่ะลูก
<laughs>
ฮะ เมดี้ ทำไมหนูถึงร้องไห้ หรือว่าไม่สบายหนัก หนูเจ็บตัวปวดหัวมากเพราะไข้เหรอลูก หืม ไหนมาให้พ่อดูซิ หืม หนูก็ไม่มีไข้นี่ แล้วหนูร้องไห้ทำไมลูก เป็นอะไร เมดี้ บอกพ่อมาเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ลูก ทำไมหนูถึงร้องไห้ แล้วทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนขนาดนี้
ในตอนนั้นฉันก็เล่าทุกอย่างให้พ่อฟัง และขอให้พ่อทำเรื่องให้ฉันเรียนที่บ้านแทน ซึ่งพ่อก็ยอมตกลงที่จะทำให้ ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ล่ะเหรอ นั่นมันก็เพราะ ฉันไม่กล้าไปเผชิญหน้ากับใครทั้งนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ตัวตนของฉันก็ตาม แต่ฉันก็กลัว และประเด็นที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ฉันไม่กล้าไปเจอกับเซน เดีย แล้วก็คริน แล้วก็นั่นแหละ ท้ายที่สุด ก็กลายเป็นว่าฉันได้เรียน แล้วก็สอบที่บ้าน ฉันในตอนนั้นก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านอย่างเดียว และหากพูดถึงเรื่องของกีตาร์ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนั่น มันก็เริ่มส่งผลต่อการเล่นกีตาร์ของฉัน ทุกครั้งเวลาที่ฉันได้มองไปที่กีตาร์ของตัวเอง และพยายามที่จะลองมัน มันก็มักจะทำให้ฉันนึกกลัว แล้วก็นึกย้อนไปในตอนนั้นเสมอ มันทำให้ฉันกลัวมากๆ กลัวที่จะเล่นกีตาร์ ไม่ว่าจะต่อหน้าคน หรือว่าไม่ก็ตาม ฉันไม่กล้าเล่นมัน และท้ายที่สุดก็กลายเป็นว่าการเล่นกีตาร์สำหรับฉัน มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ ส่วนในด้านความสัมพันธ์กับพวกเซน หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีใครติดต่ออะไรฉันมา พวกเราต่างเงียบใส่กัน จนเข้าเดือนที่สี่ สุดท้ายเราก็ห่างเหินกันไป ส่วนสถานการณ์ในวงของเซน ในช่วงเดือนนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีมือกีตาร์คนใหม่มาแทนฉัน และเหมือนว่าวงของเขาก็กำลังไปได้ดีด้วย แต่ว่าทำไมล่ะ ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้ ทำไมครินกับเดียถึงออกจากวง จนเขาต้องมาฟอร์มวงใหม่ แล้วทำไมเขาถึงต้องการให้ฉันกลับไปร่วมวงกับเขา ทั้งๆที่ฉันก็ทำให้เขาแพ้ไปแล้วในตอนนั้น ทำไม ฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเขาเลยจริงๆ
เรื่องของคินกับเดีย พูดเรื่องนี้ก็ดี เพราะความจริง ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอก แล้วก็เคลียร์กับเธอ เกี่ยวกับการแข่งในตอนนั้น
หืม เขาจะพูด จะเคลียร์อะไร มันมีเรื่องอะไรให้พูดอีก
เมดี้ ฉันขอโทษ
ฮะ ขอโทษ ขอโทษ เรื่องอะไร
เรื่องความผิดพลาดในการแข่งตอนนั้น มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย มันเป็นสิ่งที่พวกฉันตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
หืม
มันเป็นความจำเป็นของพวกฉันที่ต้องทำแบบนั้นเอง
ไม่ใช่ความผิดฉัน เรื่องจำเป็น มันคืออะไร ฉันไม่เข้าใจ
คือความจริงแล้วเรื่องทุกอย่างมัน